แมทลงไอจีสตอรี่แปลกๆ เกิดอะไรขึ้น เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นนางเอกสาวที่สวยและออร่ามากๆ สำหรับแมทภีรณีย์นางเอกของช่องสาม โดยแมทนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี อีกทั้งที่ผ่านมายังทุ่มเททั้งตั้งใจเป็นอย่างมากในการทำงานแต่ละอย่าง ที่สำคัญตอนนี้ยังขึ้นแท่น เป็นเจ้าของธุรกิจอีกแล้วด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าจะปังเอามากๆเลยทีเดียว เพราะมีลูกค้าสนับสนุนกันเพียบเลยล่ะค่ะ และเป็นที่ทราบกันดีว่าแมทกับสงกรานต์นั้นตอนนี้กำลังคบหาดูใจกัน สถานการณ์ช่วงนี้ก็แฮปปี้ดีดี มีเวลาว่างก็จะไปเที่ยวด้วยกันไปดินเนอร์ เติมความหวานให้กันตลอดอย่างล่าสุดก็ชวนกันไปทำบุญที่วัด อีกทั้งคุณแม่ของแมทก็ไปด้วย ซึ่งก็มีภาพน่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับอีกด้วยล่ะค่ะ แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมท เพราะว่าแมทได้ลง ไอ จี Story เป็นข้อความแปลกๆ ประมาณว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องหันหลังกลับ มารักตัวเองอยากทำอะไรก็ต้องรีบทำ รีบเก็บเกี่ยวความสุขเอาไว้ โตแล้วอยากทำอะไรต้องทำ รีบทำ รีบโตเก็บเกี่ยวความสุขนะตัวเอง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมท แต่อย่างไรไม่ว่าแมทจะหมายถึงสิ่งใด ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และขอให้แมทสู้ๆนะคะ เพราะที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์แล้วว่ายังมีแฟนคลับ และคนรอบข้างอีกมากมายที่คอยเป็นกำลังใจให้ นั่นเองล่ะค่ะ